โหดว่ะโหดกับบอทไอ้เหี้ย
ทุกคนก็นั่งร้องไห้ไอ้
ไอ้เหี้ยมันไม่สนใจป้อมเลยมันไปหามึงเลย
ไอ้ ไอ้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 
เลือดเหลือนิดเดียวเหี้ยตาย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
ตาย
มึงก็มาดิ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้สนใจป้อมคือคือมันวิ่งเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยอย่า
คือมันวิ่งเลยจริงๆแต่ไม่ได้สนใจอะไรเลยแตกพี่จบเพลงน้อง
เออไอ้นี่แปลกๆว่ะเฮ้ยเออปากกูปากกูเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มึงดูดเวลกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะเอาไงวะ เอ้ยไอ้เหี้ยมาตีกับมือไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยไม่สนครับมันบอกไม่สนครับ
ใจดีพูด เล่นวนนะเพื่อนเล่นวนนะเพื่อนมันดูเวลกูกูไม่เวลสี่เลยไอเด็กเหี้ย
เรียบร้อยพี่บอกมัน
ฮัลโหลมาหลอดมาหลอดจะฟาร์มใช่ไหมจะได้ให้ฟาร์มฮัลโหล
พี่แบ็คเอ้ยพี่แบ็คเอ้ย
ไม่เปิดลำโพง มึงตีไปมึงตีไปมึงตีไปมึงอยากตีมึงตีไปเลยอ่าตีไปดิตีไปตีไป
อ่าปล่อยมันตีไป
อ่า
มันไม่ได้สนใจมึงด้วยนะไม่
เออ
แล้วแล้วบอทไม่ได้ทำอย่างนี้ด้วยนะบอทอะ
นี่ไงเรียบร้อยกูรัดไปดิร้องไห้ไปดิอ่ะดิกูรอมึงกูรอมึงตีกูรอมึงตี ขอบคุณครับ
ก็เดียเลยไอ้สัสมันมาแย่งมึงฟาร์มเพื่ออะไรวะกูงง
เอออะไรมันไม่พันนิดหว่า
แล้วกูเอาสุดแล้วกูเอาสุด ย้อนเอ้ยแล้วกูเอาสุดย้อน
ดิ
ย้อนมาอีกแล้วย้อนมาอีกแล้วพี่จัดให้นั้นย้อนย้อน
ตอนหย่อนตอนหย่อนตอน
แตก อะไรย้อนมึงจะสุดเหรอย้อน
เฮียวันนี้พี่กูมาจังวะ
ไอ้เหี้ยจริงๆพูดแบบไม่ toxic นะมันบอทปะวะไอ้เหี้ยหรืออะไรวะ หรือมัน
อ๋อพี่พี่ดูชื่อยอนดิไม่แปลกเปล่า
อะไรชื่อยอนอะไรมึง
ชื่อยอนมันน่ะพี่ลองอ่านดูดิ
หมาเทพนั่งสูบกัน
ทำไมมันร้อนๆ
หลอนนี่กูเดินมาให้กูยิง ยอนเอ้ยยอนแล้วยอนฟาร์มยาวๆกูจะยืนดูมันดิมึงเห็นมึงเห็นกูไหมกูยืนข้างหลังมึงไม่เห็นเหรอภาคโอเคยอนไปหามึงแล้วดูมันมาดีๆนะอย่ามันมาหากูนะ
อันนี้พี่
เออยอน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 เอ้ยยอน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 กูจะเกิด อ่าเราดูดูดิ เฮ้ยรู้ตัวเฮ้ยเดินหนี ย้อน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 แม่งเอ้ยย้อนเฮียมึงทำเฮียอะไรเนี่ยมึงไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านี้ดีมึงช่วยกูฟาร์มหรือไอเนี่ยกูงงหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ปล่อยเพื่อนปล่อยปล่อยปล่อยไป
ปล่อยให้ย้อนตายเหรอ
เออ <laughs> มันไส้แม่งไอ้เหี้ย
ตัวใจร้ายอ่ะ
มันอะใจร้ายกับกูก่อนไอ้เหี้ย
ชิ้นอื่นใครกดยอมไอยอน
เอ้ยย้อนปะเนี่ยมึง <laughs> กูเกลียดย้อนวะ
แล้วไก่กิ๊กซี่มันมาได้
<laughs> มึงเดินดิย้อนไอ้สัตว์มึง เอ เอฟ เค ปะเนี่ย
มันศูนย์ห้าพี่ดูดิ
อ๋อไม่ได้คิวเขางอนนี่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 มันไม่ได้คิวไอ้ยอนควบคุม
น้อง แมวงอนกลางว่ะพี่มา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 ได้หมดได้หมดทุกตัวเลยพี่มามามา
กำลังกำลังอ้อมหลังให้นะ
อุ้ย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 อ่ะ
อุ้ยเหลือล้านหนึ่ง <laughs> แล้วกูจบแล้วกูจบแล้วกูอยากจบ
ผมจะเอาหน้าบ้านผมจะเอาหน้าบ้าน
แล้วเปิดอันติรอปาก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 เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่จบบ้านเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่พี่มันมันห้าวอีกแล้วอ่ะพี่ พี่
ฮะ
พี่
เดี๋ยวพี่จัดเองมันไม่รู้ว่าพี่อยู่นี่ไงเนี่ยมันรู้แล้วทีเนี้ยที่รู้อีกทีก็ไปยมโลก
เออ
เฮ้ยมึงเล่นไปปะเนี่ย
ลากลากมันออกมาเฮ้ยเฮ้ย
แตกเฮ้ย
เฮ้ยมันต้องมีผมมาแล้วบ้าง
แตก
ไอ้เหี้ยอะไรคือการที่เด้งมาเข้าในป้อม
โอ้ย เหมือนมันเพิ่งเล่นอ่ะ
คิว
เดี๋ยวกูปั๊มเงินก่อนเดี๋ยวกูไปปั๊มเงินแป๊บนึง
เอ้าน้อง
ปั๊มเงิน
มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ปักเรียบร้อยปั๊มเงินธนาคารกลางธนาคารกลางเบิกเงิน
ตัวปั๊มเงินตัวปั๊มเงิน แต่ว่าแดงได้นะ แต่ว่าแดงมาได้นะยิงยิงยิงศัตรูสโลว์ด้วย
ธนาคารกลางเบิกเงิน
อยู่คนเดียวได้ใช่ไหม
ได้ได้พี่ได้เสมอละพี่พยายามแบบทำใจไว้แล้ววันที่ไม่มีมึงอ่ะมันจะรู้สึกแย่แค่ไหนวะ
ยังยังยังพี่ยังยังยังไม่ตาย
พูดเหมือนตายไปแล้ว แล้วกูไปหลอยป่าฝั่งตรงข้ามมันจะได้ปะวะ
เคลลี่เราสามตัวพี่โคตรเท่
ฝั่งตรงข้ามใครฟาร์มวะ
โอ้ไม่ได้เห็นตอนดึงบอทได้ดึงดึงไอ้นี่เลยดึงคีปเลย
ไม่มีทางได้เห็นครับเนี่ยดึงโดนอีกแล้วนะโอ้ตายแล้วนะเดี๋ยวเด็กนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีเปลี่ยนป่าเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้
เอโด
เฮ้ย
ได้เฉยได้คลิปด้วย ดูหน่อย
พี่ไปฟาร์มแทนมันได้ไหมพี่ไอ้โลกเนี่ยมันไม่ฟาร์มเนี่ย
ฮะ อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่ฟาร์มแล้วเพื่อนเอาฟาร์มมาไม่ฟาร์มให้คนไม่มีอันนี้ไปฟาร์มโอ้สุดยอด
มันเอาฟาร์มมาแต่มัน
ถ้าไม่ฟาร์มแม่งเดี๋ยวมันก็
ไอ้เหี้ยมันจะตายอยู่แล้ววิ่งหนีทำเหี้ยแล้วโลกกู
กูว่าแปลกๆละ แปลกๆละ
ไอ้เหี้ย ยิงมันดิไอ้เหี้ยมึงกลับบ้านทำเหี้ยโอ้กูปวดหัว
เอ้ยมันจะไม่มีคนฟาร์มกูอยากเล่นน่ะ
มา โลกกูดูดให้แล้วกูดูดให้แล้วโลกยิงยิงมัน
กูอยากเล่นน่ะไอ้สัตว์ชิบหายละ
โลก
ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้ต้องไปปิด damage เองอะพี่
มันหนักอุ้ยอุ้ยเอาเลยเอาเลยไปไป
มามามา
เลโก้
ไปแล้วก็ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอะไรเหรือมึงมาดิ มาดิ มาดิ
อยู่ไหนวะน่ะ
มาดิ มาดิเฮียมาดิมาดิกูไปละ
อยู่กูไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะ อยู่คือไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะเอาจริงๆ แปลกๆนะแปลกๆนะ
ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรเฮ้ยพี่พี่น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 ี่มวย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 
บอก อ๋อบอกกูถอย
มวยโคกพี่มวยโคกมวยโคก
ยี่ห้อใหม่วะ
อดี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 หนีหนีดิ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 
ยี่ห้อใหม่เหรอ ดีไงดีไงจะไปไหนไปไม่ได้เหรอ
หนีดิหนีดิ
ทำไมไปไม่ได้อะอีกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะทำไมมันติดมุมอย่างนั้นอ่ะซอยตันเหรอ ซอยตันเหรอเนาะ
โอ้โหข้าจะให้เจ้าจำข้าจนวันตายโอ้โห
สู้ครับเพื่อน ตัวละครไม่น่าพากไทยเลยเฮียมันพูดมันพูดแบบลื่นเลย สมัยก่อนเป็นภาษาอังกฤษล้วน ยี่กูยังสู้กับมันเลย
เอ้ ยมาจ้ามาโช มาโชมาโชมาเช โอ้โห
ไม่ไม่เห็นร้องแบบเดิมแล้ว มันโทรมาเทมาจากไหนแล้ว
ไปแล้ว
วานอนไม่ชอบมนุษย์
เราไม่ยอมมนุษย์ด
วานอนไม่ชอบมูนุษย์
อยู่ในนี่เหรอเพื่อนกูเห็นนะเฮ้ยดีแล้วดิ
เคลียร์บนก่อนนะครับ
เอ้าพี่ไม่เอาไม่เอาป้อมต่ออะไรพี่
เอ้าโทษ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 
วิ่งไปนู่นเฉยเลยพี่กูเอาเป็นอย่างหรอก
เป็นดิถ้าเป็นคนอื่น
เป็นเป็นเป็นอ่าแล้วทำไมคนอื่นมันไม่ได้เป็นอ่ะ
เฮ้ยมึงจะไปทำไมวะเฮียไม่เอาป้อมต่อ
<laughs> มันก็จะเป็น โดนตาย รีบไง
มึงต้องโยนจังหวะวงไฟเว้ยไอ้ skill ที่มันเป็นกลมๆอ่ะ
เพื่อนกูก็อยากไปช่วยมึงอยู่นะเพื่อนแต่แต่เลือดกูอ่ะเพื่อนกูโคตรอยากไปช่วยมึงเลย
อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่ออยากไปช่วยพ่ออยากไปช่วยจะไปเจออีกตัวนึง
เฮ้ย เฮ้ยเออมึงมาดิมึงมาดิแล้วกูเอามึงสุดแล้วกูเอามึงสุด
ไอ้เหี้ยกูเห็นเต็มเต็มเลยเฮ้ยเพื่อนกูอย่าไปช่วยมึงนะ <laughs> จ่าเอ๋ เจออีกตัวไอ้สัตว์ก็เดียเลย
เลยปะล่ะจัดเลยปะล่ะ
ได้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 จัดไปเลยน้อง
อุ๊ย เป็นเหี้ยอะไรกูฮะมึงหลายครั้งละอะไรอ่ะฟิกเกอร์มาหาเลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาหลอดมามาหลอดเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนมึงตายแล้วเหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ย นอนข้างกันนะ
กูตายกูหาใครไม่เจอเลย
ไอ้เหี้ยมึงดุเกินไป
อะไรวะน่ะเขาตั้งป้อมทำอะไรวะน่ะเอ้า
ดูไหม
คำเดียวเลยเอ้า
ดูยังอ่ะ
เพื่อนโดนดึง เพื่อนโดนดึงมาหน้าตาเอ้า เหมือนละสิฮ่าฮ่าเหมือนละสิฮ่าฮ่าเหมือนไปที่ เลือกสู้ดีกว่าเลือกซ่อน ฮ่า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 เหมือนละสิเฮ้อ เฮียกูหลอนกับเสียงตัวละครละ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ความรู้อย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ เย็ด
เอ๊ะ
เลือกสู้ ดีกว่าเลือกซ่อน เลือกปลาช่อนดีกว่าเลือกปลาดุก What the fuck ไอ้เหี้ยวะเนี่ย นำหน้าศัตรูหนึ่งเก้าเสมอกูจำได้หมดละ กูเริ่มจำได้หมดละ เออมึงจะเอาเทวเฮ้ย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  เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ดูดูอยู่เอาเลยเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เอฟ ซี ดูอยู่
ได้เลยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ด่าก็บุญแล้วพี่
ไม่ผิดหวังจริงๆแล้วว่ะกดไลค์ให้เลยตัวเนี้ยถ้าถึงพันไลค์พี่พี่ยิงให้ผมอีกนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม มันหิวป้อมกันนะมันแหลมนะครับไอ้สองตัวเมื่อกี้แล้วเลือดมันเดือดน้อย อืมมูราดมึงมามึงมาตรงล่างซ้ายมึงเนี่ยกูจะจัดมึง
<laughs> No, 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 no. <laughs>
เอาเอาเอาฮะ เพื่อนกูเองนี่วะ ไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ากูทำอะไรเมื่อกี้เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มูหลาดมันเข้ามาลวงพี่เว้ยแล้วมูหลาดมันก็ออกไปปกติมูหลาด
อ่า
skill มันจะกลับไปที่ร่างทรายมันใช่ปะล่ะ
อ่า
ทีเนี้ยพี่ก็เฮ้ยพี่เห็นแล้วร่างทรายมันอยู่ตรงตรงใกล้ๆพี่เลยพี่เดินไปแล้วเล็ง skill ulti รอ
อ่า
ปุ๊บมันกลับมาร่างทรายกูยิงปั๊บทีมตัวเอง เฮ้ยมูลาดเจอกูมูลาดเจอกู เจอกูโอ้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 ถึงกับเปิดอติไล่กันเลยเหรอ โหจัด อ้าวเอา โอ้บุกฟอร์เลน
โอ้ my god
โอ้ กูอุตส่าห์ช่วยมันเว้ยแต่มันไปวาร์ปข้างพุ่มคือที่เขาอยู่
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
ได้เลย
<laughs> ดูที่ห้องได้ไหมโอ้โห
ได้เลยครับเอาตูดคุณมาอะไร
เขาเขาจากไหนวะ ไม่ใช่ดิมันต้องไม่ใช่ดิเฮ้ย
อะไรอ่ะมึงแล้วมึงพูดอะไร
ตัวละครผมมันพูดไง
เหมือนกันเหมือนกันตัวละครพี่พูดเหมือนกันเอาตูดคุณมา
เออ ของผมผู้หญิงพูดไม่ใช่ผู้ชายโอ
รอป้อม้
เอเลนตังพันเก้า
จริงๆมึงก็เนาะ
มันพันเก้าพี่
มึงน้อยเกินไปนะเอาจริงมึงไม่ทำอะไรมาวะ
เดินเล่นอยู่บ้านอย่างเดียวแต่พี่ไม่เห็นไปไหนอะนะ
ฮะ มึงทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้มัน
ออกมาเพื่อนมึงเดินเล่นอ่ะฮะ เรียบร้อยจากคอนเสิร์ตกูเห็นลำโพงอยู่ฐานเรามันน่าจะชอบลำโพงอ่ะ <laughs> กูอยากรู้ว่ามึงจะวิ่งอีกนานไหม <laughs> ไอ้นี่มึงกินน้ำท่อม
ผมว่าผมว่าเกมเนี่ยมันมันอะไร
<laughs> ไอ้นี่ยันไอ้นี่ยันอันนี้อาการยันนะครับน้องๆ
มัน
<laughs> อันนี้เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยว่าวิ่งไปมาวิ่งพุ่งพล่านก็เรียกเขาเรียกว่าอาการพุ่งพล่าน <laughs> ของวัยรุ่น <laughs> ปอมบนเสร็จกู ดูเกตหิมะนี่สิ ฮ่าตุ้ม
ไอ้เหี้ยเกเดียนว่าเต็มหน้าเลย หนาวตายดิมึงไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วแม่งหัวสุดไง
เอาแล้วเพื่อนกูเพื่อนแล้วเพื่อนกูสุดแล้วเพื่อนกูสุดแล้วเพื่อนกูสุด
You have the feeling the wind R A N M E
A B C D E F G
H I A A N T
H E E
H E E T คืออะไรวะ อ๋อ
H E E
โอเค
ภาษาอังกฤษวรรณคำมึงไม่รู้เหรอ
เออเวลาเขียนมาคำอ่ะไปเคลียร์คลิปก่อน
ดัก อ่าเดี๋ยวพี่พี่พี่เอาดักให้น่าจะได้อยู่ เฮ้ยแพนด้ารู้ตัวว่ะแพนด้ารู้ตัวว่าต้องเอาว่ะมามาแพนด้า สวยเพื่อนสวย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 
เอ๊โตแล้วกลางไปทำเหี้ยกันต่อแล้วนะ โอ้ยเหี้ยไอ้สองตัวนี้ ไอ้กูเบื่อไอ้สัตว์
ไอ้แม่งปวดหัวไอ้แม่งเริ่มปวดหัว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้แม่งเริ่มปวดหัว เอ้า อะไรอ่ะ มึงทำเสียงอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยอุ้ย เฮ้ย มึงก็ขักเพะอุ๊อืม ข้างหน้าก็พอ พี่ปิดการโจมตีเคลื่อนที่สี่ตัวมันจะไม่ยุกยิกจะยิงง่ายปิดการโจมตีเคลื่อนที่เหรอตรงไหนอะควบคุมเหรอ ปิดการโจมตีเคลื่อนที่อ๋อเนี่ยปิดอ๋อกูยอมแพ้ บวชดิบวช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 
เพื่อ เพื่ออะไร โจมตีฟันรูขณะเคลื่อนที่เหรอ
แล้วกาลีกูยิง
กลาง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 
สัญญาณเน็ตปกติ
จ้ะ
จ้ะ
กูต้องรู้ไหมเนี่ย
<laughs> บอกกับพี่อะไร
กูต้องรู้ไหม
เมากาวไอ้เหี้ย เคลียร์เลนใช่ ต้องเคลียร์เลน กลับไปกันบ้านไป
กลับไปกลับบ้านนำเพื่อ
<laughs> กลับมากลับมากลับมาเร็ว <laughs> เจตนาบอกกลับไปกันบ้าน ขยับมาอยู่ข้างในในนะเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยกูดึงโดนได้ไงไม่ไงล่ะดึงพุ่มโง่ๆแต่ได้ตัวมาเฉย
แน่นอนเนี่ยแล้ว
นี่โดนได้อ่ายิงเลยเอออะไร ไอ้เหี้ยนาตยาแบบใส่ใส่ skill
<laughs> ไอ้เหี้ยยายิงจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยนาฬิยาบ้าจี้
นาตยาใส่ skill
เคลียร์เลนก่อน ถอย
แล้วกูไม่ดึงให้ด้วย
ถอย
กูไม่ดึงเออจ้าจ้า
<laughs>
รวมตัวต้องการกำลังเสริม
จ้า
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
เฮ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ทีโจมตี Dark Slayer
โอ้ยพี่เงียบดิ ไอคนนี้ก็ตีแดกไอคนนี้ก็เคลียร์เลน
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟัง
ใจเย็นๆไม่ใจเย็นแล้ว
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
ไอ้เหี้ยคนนึงแม่งให้ตีดักนี่นี่คนนึงแม่งให้เคลียร์เลน
โจมตี Dark Slayer
โชนเราได้วะ ทำไมกูไม่ได้วะกูเก่งออกเก่งจัดอะ
ผมก็หวนได้อยู่นะ ห้องสามจุดห้าไอ้เหี้ยต่ำยิบหายเลย
มาสู้กันวินาทีสุดท้ายน้องถ้าเราฆ่ามันได้แบบรวบหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ดูป้อมมันดิคือแบบไม่มีสกิดเลยอ่ะ
<laughs> แปลกๆว่ะตานี่แปลกแปลกๆว่ะหนึ่งวีสิบหกไอสัตว์อะไรวะเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ย ฟาร์มก็ฟาร์มไม่เกิดไอ้เหี้ยลมก็เอาเมดมาลมมึงตาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเมดสองตัว
ไอ้เหี้ยคำ
กูนึกว่าจะเล่นเป็นเล่นเก่งไอ้สัตว์เอ้ย
คำเดียวที่แบ็คจะพูด
ควาย
<laughs> โคตรชอบ
ไม่มีหนทางที่จะชนะเลยอ่ะก็คือแบบไม่เห็นเลยแบบลิบหลี่มาก
ควาย
พี่เคยการที่แบนแบบกวนตีนกวนตีนไหมพี่
เบนกิลเดอร์
แบบแบบแบบตัวที่มันไม่ไม่ไม่เล่นกันนะพี่ อุ้ยกดผิดโทษโทษโทษ
แปลกๆนะตัวเนี้ยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยวะ <laughs> ไอสัตว์ <laughs> ทำมาเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย skin อะไรวะ เฮ้ย
อะไร
skin มึงอ่ะมึงมึงลองมึงลองเดินไปแล้วเดินปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวมึงเดินไปนะเดี๋ยวที่ที่ถ้าพี่พูดคำคำหนึ่งขึ้นมาแล้วมึงก็หยุดนะโอเคปะเดินไป
อ่า
ทั้งหมดแถวตรง <laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยตรงจัด <laughs> ขาอย่างตรง
เดี๋ยวแล้วคนเป็นระเบียบ
โอ้ยเหี้ยมึงกูจะเอามังกรหรือกูจะเอา dark แม่งก็มีแต่ศัตรูมา
โอ้โห ตัวใหญ่กว่ากูอีกมึงไงเหี้ยกินจุมึงอ่ะใช่ไหมกูรู้นะมึงเป็นนักกินจุ กูรู้เลยกูรู้เลยกูก็อยากเป็นเหมือนกันอยากกินเจครับ
นาคีอิดแหลกนาคีอิดแหลก
อ๋อแล้วเฮียแหลก
แก๊กอิดแหลกจัดไปได้ฉายาใหม่ละ
แกอีทแหลกมาฮะ
มา พอพอไอสัตว์พอมึงไปลดหุ่นอยู่นี่ไอสัตว์ มึงลดหุ่นเลย ไอสัตว์ต่อหน้าต่อตากูอีกแล้วไอ้เหี้ย กลางมันมามึงดึงแล้วมึงต้องดึงแล้วล่ะ ฮีโร่ดิ ได้เวลาฮีโร่
ดึงละได้ละ ดึงละดึงละ
ไอสัตว์
ก็ดึงแล้วไงเนี่ยฟิกเกอร์ก็มีนะ
โอเคโอเคโอเค
มากูกลับแล้วกูกลับแล้วกูกลับ
ตายนะครับ แล้วกาลีโดนกูไอสัตว์ ตาย
สวย
สักทีนึงเหอะไอ้เหี้ยกาลีอ่ะโมโหแม่งชิบหายไอสัตว์
ว้า
ไอ้แบ็คเราไม่เหี้ยอะไรเนี่ย แบ็คไอ้เหี้ย
มันแรงจังวะ
แล้วกลัวสุด
กูก็ไม่แผ่วเหมือนกันน่ะกูก็ไม่แผ่วเหมือนพวกมึงเหมือนกันน่ะ
แล้วกลัวสุดแล้วกลัวสุด
นี่ไงแล้วกูสุดนี่ไงแล้วกูสุด
แล้วกลัวสุด กูไม่กลับด้วยทำไม
กูไม่เล่นแบบกูไม่เล่นแบบกลัวๆแล้วกูจะเล่นแบบอย่างนี้ละกูเล่นกลัวแล้วกูแพ้ตลอด
กูไม่กลับแล้วกูไม่กลับแล้วกูเอาสูตรหมด
นี่ไง
ยิงยันป้อมกดกดกดยับกดยับแล้วกูไม่กลับกลับเถอะ กลับเถอะ
กลับเถอะนะ กลับเถอะพี่เพื่อลูกหลาน
กลับเถอะกลับเถอะแล้วเพื่อนมัน
เอามึงมาเหรอมาทำไมเนี่ยวิลลี่ฮะ
มึงมามึงมา
มาทำไม
มึงก็มา
มึงมาทำไม
ยิงต่อเนื่องต่อเนื่อง
ฮะ กูถามแค่นี้แหละกูถามแค่นี้มึงจะมากันทำไมฮะ
ต่อเนื่อง ตายหมดไอ้สัตว์
มาทำไม
แตก
เอ้ย
โอ้โหโหจัด
เฮีย กลับบ้านแล้วกู ไม่อยู่
ตีมันตีตี ตี
เฮ้ยไม่ตายไม่กลับไม่ตายไม่กลับ
ให้ตายไม่กลับ
ไม่ตายไม่กลับไม่ตายไม่กลับ
ตี ตีไป ดึงดึง
ไม่ตายไม่กลับ ไม่ตายไม่กลับไม่ตายไม่กลับไม่ตายไม่กลับมึงมา
ดึงไว้ ตี ตีอีกตีตีดึง
ตัวตัวกูเปล่า กูแทงนะเว้ยสัตว์กูแทงแล้วกูแทงไงแล้วกูแทงแล้วกูเอ้ย
ดึง ตี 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 ไอ้โหจัดโหจัดมันต้องเล่นอะไรอย่างนี้แหละน้อง
มา มาต่อ เฮ้ยต่อเปล่าเพื่อนต่อเปล่า
ดึง ดึงมันมาดึง
มา มาเอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่ไงมึงมามึงไทเกอร์ไปไหนมึงไทเกอร์ไปไหน
ไปร้านเข้า อะไร
มาช่วยหน่อย
เหี้ยกดยับบอกเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มามาแล้วกูว่าสุดแล้วกูว่าสุดแล้วกูพวกมึงสุดแล้วกูพวกมึงสุด
แล้วกู flicker ตามไปช่วยน้องกู
แล้วกูว่าสุดแล้วกูว่าสุด
ช่วยน้องกูแตก
แล้วกูว่าสุดแล้วกูว่าสุดนี่
ลุยลุยป้อมป้อมป้อมอะไรแตกแตกไปตัดแตกไป
จะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่
ป้อมไม่ได้ช่วยกูไม่ได้ช่วยกูชนะไอ้สัตว์ยิงเท่านั้น
เว้ยเมื่อคุณแพ้แปดตาติด
<laughs> อาการเมื่อคุณแพ้แพ้ตาติดยิงยิงยิงแตกชนะ
เอ้ย
สิ่งที่ทำมันรุนแรงแกล้ง
ต้องพูด แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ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 กูเจ็บกูเจ็บ
รัก
เฮ้ยนาคอสนาคอสโดนไล่นาคอสโดนไล่ที่แล้วนาคอสจะตายก็แล้วกูดักหน้าไงแล้วกูดักหน้าแค่นั้นแหละแล้วกูดักหน้าพี่คอยดูนะคิวฟรีอ่ะมีอยู่จริงเว้ย
อุ๊ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอยู่จริง <laughs> เป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมา
มันเป็นแค่เรื่องแต่งวะ
ต้องจิบน้ำเพื่อชุ่มคอหน่อยนะครับเพราะว่าอาการหนักช่วงนี้ผมไอแบบกินยาหมดเป็นแผงสองแผงอะแต่ว่าก็ไปดูดกัญชาแล้วทำให้ไอเหมือนเดิม
พูดเพื่ออะไร
แล้วก็แล้วหลายคนก็เริ่มสงสัยว่า
ไอเหมือนเดิม
เฮ้ยพี่เสรีมาเนี่ยคือดูดดูดใช่ไหมเนี่ยฮะทำไมเสียงหัวเราะแปลกๆวะแต่การหัวเราะที่แปลกๆไปนะครับก็ขอขอแก้ข่าวนะครับขอตอนนี้ผมขอแก้ข่าวนะเรื่องจริง
ครับ
<laughs> มาเลยเราคลิปวิ่ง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 
เอาเลยเพื่อน
เฮ้ย
ไปเกิดใหม่ไปไม่ชอบชะนี
Yeah, boy.
ไปคุยกับลากมะม่วง
กูได้
เติบโตแต่ครับเอ้ยกูโดนล้วงเอ้ยเฮ้ยแล้วกูจะรอดยังไงเนี่ยเพื่อนกูอยู่ไหน โอ้ กูน่าจะถอยสัตว์ตายคู่ด้วยเรียบร้อยโดนด่าอีกแล้วกูแน่ๆเนี้ยอุ้ย โดนโทษโอ้พี่เหี้ยอย่าด่าผมพี่เหี้ย พี่อย่าด่าผมเลยสัตว์ เฮ้ยยัดแม่อย่าด่าผมพี่ ด่ากูด่ากูดิด่ากูดิด่ากูดิ
ใจตัวเอง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเหี้ยละไม่ทันว่ะน้องสัตว์เอ้ยกูพลาดอีกแล้วทำไมกูไปอยู่
ก็ถอยกันหมดแล้วพี่กูยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
โดนด่ากูโดนด่าเหี้ยเด็กกระโปรงด่ากูแน่เหี้ย เฮ้ยด่าเด็กกระโปรงด่ากูแน่เหี้ยอย่าด่ากูนะเพื่อน อย่าบายบาย
เออใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
บายบายโน
เออด่าดิด่าพี่กูดิเร็วๆดิ
มึงด่ามันดิ นี่ไงสัตว์ตายคู่
เย็ดเย็ดเย็ด
เป็นยังไง มึงดูไว้สัตว์โคตรตึงแต่ว่าเมื่อกี้คลิปน่าจะลากูนะเกินไปหัวหน้า
เออหัวหน้าโอ้
เกินไปหัวหน้า
เออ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 หัวหน้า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 โอ้คุยคุยไม่นี่
ดึงมาดิดึงโชว์ดิแบ็คดึงโชว์ดิ
รอดูดิแก๊กดึงร้อยเปอร์
ดึงโชว์ให้อ่ะนี่อ่ะดึงโดนแล้วเนี่ยมามาดิไอ้เหี้ยกูดึงแล้ววิ่งหนี
ไอ้เหี้ยโดนล้วงแบ็คโดนล้วงกูถอย โอ้ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
งั้นแน่ ฟิกเกอร์ทันน้อง ดึงอ่ากว่าละ
ไม่มีอะไรจะพูด
นี่ได้อยู่เออเนี่ยพุ่งไปอ่าล็อกสวยนั่นแหละตายแล้วหนึ่งนั่นแหละมีหนึ่งศพเห็นไหม
สวยสวย
บอกแล้ว
หนึ่งสอง กิวเดอร์นอนเหลืองอยู่ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าฝั่งเขาตัด มีหนึ่งศพมีหนึ่งศพเอ้ยโอ้โหฟิวเดอร์กูได้แล้วกูวิ่งไปจนถึงไอ้ป้อมอ่ะเห็นกิวเดอร์นอนเหลืองอยู่ ก็เดียเลยสัตว์
ก็ก็หนึ่งศพพี่ถ้าถ้ามันตายเพิ่มก็เป็นสองศพเออตี ตี อะไรน้องน้อง น้อง
โอ้โหน้องน้อง
<laughs> อะไรอ่ะนั่งเรียนแบบเหรอ
เออ ตายแบบเดียวกันเลยอ่ะ มึงแซงกูได้ไงวะเฮ้ย
มาละอย่า อย่า กูว่าแล้วรู้แล้วแพ้เพราะอะไร